โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีนะทุกคน ผมลิงลม ไปเหมือนลม นี่ก็เรามาถึงตัวที่แปดแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็ยังไอเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ ผมทำคลิปวันเดียวนะเพื่อนๆนะ ใครที่ดูได้ได้ดูคลิปที่ผ่านๆมาผมก็ได้ลงเป็นวันๆไปนะเพื่อนๆนะ แล้วตัวนี้ผมก็หาขอดขอดมาแบบสุดๆแล้วแหละ มันก็ได้แค่นี้แหละเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราก็จัดไข่กันก่อน คือผมต้องทำคลิปตั้งไว้ไง เพราะว่าเดี๋ยวจะไปธุระด้วย ก็เลยทำคลิปตั้งไว้เพื่อนๆก่อนโอเค เราจะเปิดแบบ เปิดแบบข้ามไอ้นี้เลยนะเพื่อนๆนะ จัดมา ปัด จัด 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 หรือส้มไปไหนอ่ะเพื่อน อืม เกลือไปหนึ่งแล้วนะเพื่อนๆนะ ไข่เรา โอเค มา ปีกสิบ ดูปีกสิบเราสิ ออกอะไรวะ จัดมาครับผม ลงมาแล้ว ส้ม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  อืม ไม่มีส้มเลยเว้ยเพื่อน ม่วงอัพส้มไปหน่อย ไม่อัพด้วยครับเพื่อนๆโอเค มาเดี๋ยวจัดต่อ อันนี้เจ็ดใบนะ โอเค มาเดี๋ยวหกใบนี้เดี๋ยวเราจะเปิดเบิ้ลไปเลยนะอืมไม่ออกว่ะเพื่อนดูมันนี่เดี๋ยวเชื่อ ลงมา จะเค็มจะเกลืออะไรก็ได้ หลังหูร้อนแล้วนะเพื่อนๆนะ ส้มมาหน่อยวะ ไม่มีส้มเลยว่ะอืม โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเพื่อน กล่องเราจะออกอะไรวะ เปิดเลยไม่ต้องพูดเยอะ เออ เปิดไปเลยดูปีก <laughs> โอเค ผมลิงลม ไปเหมือนลม บ๊ายบาย